อันนี้เสร็จแล้วเด้อจ้า บาดนี้มากินฮ้อนๆเด้อค่ะ บาดนี้กินนำกันกับแจ่วเด้อนี่ค่ะเด้อ มาจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า พ้อกันกับช่องวิกกี้อิสานพาแซบเด้อค่ะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินอ่อมหมูเด้อจ้า แกงอ่อมหมูลุยสวนเด้อค่ะ ก็สิว่าจั่งซั้นติ มันผักหลายเด้อค่ะ บักพริกใหญ่เด้อค่ะ บักพริกลูกโดดเต็มหม้อเด้อค่ะ มื้อนี้เฮ็ด แล้วก็กินกับแจ่วเฮานี่เด้อจ้า แจ่วง่ายๆเนี่ยแหละ แจ่วพริกผงค่ะ น้ำปลาร้า บีบบักนาวลงเท่านั้นนะจ้า ผงชูรสใส่หลายๆ แซ่บหลายเด้อค่ะเด้อ มาจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆของเฮานี่นึ่งใหม่ๆเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันเด้อค่ะ บาดนี้ กินง่ายๆเด้อค่ะ มื้อนี้ก่อนสิเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ มีแต่เมนูตำๆหลาย เมื่อยท้องเมื่อยไส้พี่น้อง เป็นแนวรีแลกซ์แหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ แซ่บแล้วค่ะ น้ำหมูติดมัน มาจ้า มานำกันเด้อ มาจุ่มกันกินเด้อค่ะเด้อ หอมผักอีตู่เด้อค่ะ ใส่ผักอีตู่หลายเติบ นี่เด้อค่ะ ผักเฮาก็สิมีบักเขือ บักพริกลูกโดดเด้อค่ะ ของเกาหลีบ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ ก็ได้ใส่หลายๆ ใส่เต็มหม้อแล้วค่ะ ผักอีตู่ แล้วก็ผักกาดขาวเด้อค่ะเด้อ ผักกาดกวางตุ้ง บ่แม่นผักกาดขาวเด้อค่ะ หมูก็เป็นหมูอยู่ในตู้นี่ค่ะพี่น้อง งัดออกมาเฮ็ดกิน มีทั้งเนื้อทั้งกระดูกเลยค่ะ เติมพลังงานตอนแลงนี่ ก่อนเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะเด้อ กินบักพริกค่ะ แซ่บเด้อค่ะ บักพริกอันนี้เอาไปนึ่งจุแจ่วก็แซ่บเด้อค่ะ นึ่งกินกับป่นนะพี่น้อง แซ่บอีหลี เมนูนี่ล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นเมนูแกงอ่อมหมูลุยสวนนะคะเด้อ อิหยังกะถิ่มลงโลด กินจั่งใดน้อบาดนี้ ว่าสิใส่มันๆ ซื่อๆ ดอกพี่น้อง จ้ำแจ่วค่ะ จ้ำแจ่ว พี่น้อง มื้อนี้วิกกี้มีเคล็ดลับสิมาแนะนำพี่น้องเด้อจ้ะ กินจั่งใดบ่ให้อ้วน ถ้ามีคนหลายคนที่ถามเข้ามาเด้อค่ะเด้อ กินอะไรติ นี่ค่ะ วันละ 1 เม็ดก่อนอาหารนะคะเด้อ ตัวนี้เนี่ยอาจารย์อันวิกกี้กินนี่ ลดตั้ง 7 กิโลเด้อค่ะ ตอนนี้นี่ผอมแล้วเพอร์เฟกต์มากเลย เป็นผู้ชายเด้อค่ะ ถ้าเจ้าลองกินเบิ่ง แค่มื้อละเม็ดเด้อค่ะ บ่แพงมาก ถ้าสนใจก็หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจ คือตัวนี้เนี่ย สิบ่เฮ็ดให้เข้าห้องน้ำเด้อค่ะเด้อ ขับถ่ายปกติค่ะ แค่แต่ว่าเฮากินอาหารกินได้แป๊บนึงอาจจะอิ่มไวแหน่ อาจจะกินหนักๆ ได้อยู่คาบหนึ่งค่ะ อีกคาบต่อไปอาจจะเป็นพวกผลไม้หรือของก๊อกแก๊กๆ เนาะค่ะเนาะ เผื่อมีผู้ใดที่รับชมอยู่หรืออาจจะสนใจนะคะ กินหลายๆ เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่อ้วน ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะเด้อพี่น้อง อีกอย่างก็กินผักหลายๆ นำนะคะเด้อ ผู้ใดสนใจก็ทักไอดีไลน์ข้างล่างเนี่ยแล้วจ้าเด้อ เดี๋ยวสิติ๊กไว้ข้างล่างเนี่ยนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ สอบถามเบิ่งนะคะ ตัวนี้บ่อันตรายนะคะ มี อย. พร้อม ขายดิบขายดี เมืองไทยตอนนี้กำลังดังมากเลย ตอนนี้กินไปได้เดือนหนึ่งแล้วเด้อจ้ะ ลดไป 3 กิโล อีกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับการกินของเราด้วยนะคะ คืออย่ากินมันหลาย แต่ว่าข่อยก็ย่างไส้หมูอยู่ด้วยเนาะพี่น้อง ถ้าก็ได้เวลาแล้วเด้อจ้า ขอขอบคุณที่เข้ามาให้เกียรติรับชมคลิปนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้วิกกี้อีสานพาแซบนำด้วยค่ะ จะได้มีคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ